สวัสดีครับ ผมศักดาชาวนาพารวย เทคนิคการทำนาของผมทำอย่างไร ตามไปฟังดู
ของผมนะครับ ว่านหอมปทุม ขั้นตอนแรกคือเราก็ แช่น้ำไว้ก่อน สองวัน นะครับ แล้วก็ ปล่อยน้ำทิ้ง พอปล่อยน้ำทิ้งเราเราก็มาดูสังเกตดูว่า เม็ดข้าวเม็ดหญ้าวัชพืชนะครับ ที่มันอยู่ในนาข้าว มันงอกมันปีปากออกมา แล้ว นะครับ ผมก็เอาน้ำเข้าช่วงเย็นอีก แล้วก็เช้ารุ่งขึ้นก็มาปั้นนา ทีนี้ตอนเย็นปั้นปั้นนาช่วงเช้าเสร็จตอนเย็นผมก็เอาเทนเดอร์มาฉีด ในนาข้าวไปเนี่ย ทั้งหมด สี่ขวด แล้วก็ พอได้สามวันนะ ได้สามวันแล้วผมมาสังเกตดูว่า ไอ้เม็ดข้าวและเม็ดหญ้าที่ว่ามันปีปากออกแล้วอ่ะ มันถูกทำลายเร็วมาก แต่ไอตัวที่ว่าเม็ดที่ว่ายังไม่งอกอ่ะ มันมันยังไม่ได้ซึมเข้ามันยังไม่ถูกการย่อย มันต้องย่อยในเวลาที่นานอีกนิดนึง ก็เลย ก็เลยลองมาดูแล้วก็มาหว่านข้าวนี่แหละ ทำเทือกหว่านข้าวก็มาดูว่า จะสังเกตดูว่า หญ้าในนาของเรา มันจะมีอะไรเยอะที่สุดก็วันนี้ไม่ได้ฉีดคุมค่านะฉีดแค่คุมแห้ง แต่ไม่ได้ฉีดคุมค่า ที่ผมได้สำรวจดูในนาข้าวของผมนะ แล้วก็ได้เดินตามท่อน ครับแล้วก็ ว่านเสร็จก่อนก่อนว่านเนี่ยผม ว่านแร่ภูเขาไฟ ตัวนี้ว่านไปแปดไร่ ว่านไป เจ็ดลูกนะครับตัวนี้ แล้วก็ ว่านข้าว ยี่สิบวัน นี่ไง ยี่สิบวันก็ว่าน แร่ภูเขาไฟผสมกับ ยูเรีย ครับ นะครับแล้วก็ฉีดกิ่งทอง สถานสปีด ครับแล้วตอนนี้ก็มาดูเนี่ยวัชพืชเนี่ยที่หลุดก็คือคือพุ่มพวงนะครับที่หลุด หลุดจะหลุดค่อนข้างสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่เห็นนะครับ แล้ววันนี้ข้าวได้ได้เดือน ได้สี่สิบแปดวันนะครับว่าวันที่สิบสามครับวันนั้น เนี่ยผมจะทอดรากข้าวอยู่ เนี่ย จะล้างก่อน เนี่ยพี่น้อง ราก ยาวไหมครับ เพิ่มกว่านะครับเนี่ยราก เดี๋ยวล้างให้ดูใหม่ว่ามันขาด วันนี้การรองพื้นนะครับด้วยแร่ภูเขาไฟใบหยกหรือแร่เรดลาวา ข้าวมันจะแตกกอดีมากและรากยาว เนี่ยครับ รากข้าวฝอยรากฝอยนะครับ ข้าวออก พร้อมที่จะรับสารอาหารโดยตรงเลย และข้าวมันจะสมบูรณ์นะครับ ดูนะจะขี้ให้ยังไงดีวะ รากมันเยอะมาก ยาวมากเลย นะครับ แล้วก็นี่นะครับ การแตกกอของต้นข้าว แล้วก็ต้นแข็ง รากข้าวคุยเดือนทั้งนั้นเลย นี่คือรากข้าวข้าวๆนะ มองเห็นหรือเปล่า นี่แทงมาใหม่
พับลงไปมันก็ดีดขึ้นมาเพราะต้นมันแข็ง
ใช่ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยคือไม่หักแม่อะไรจับขึ้นมาก็เหมือนเดิม
ไม่หักไม่หัก
ปกติจะเป็นต้นอ่อนๆ
หักไปแล้วล้ม
หัก ใช่ล้มจับไปก็ เนี่ยใช่ไหม ใบเบยก็ ไม่ไม่มีเชื้อราลง ครับ แต่ก็ดี อันนี้ว่าน ว่านไร่อันนี้ ตรงนี้ใบที่แปดไร่อะแต่วัดแล้วมันเจ็ดไร่สามงานอะ จะโดนวัด
อันนี้หว่านไร่ละสองถังครึ่ง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
วันห้าห้าลูก ที่ห้าโล
แปดไร่ หว่านข้าวห้าหว่านข้าวไปห้าลูก
ใช่ ห้าลูก
ลูกเลยลูกละสองถังครึ่ง
สิบห้า สองครึ่ง
อ่าแล้วมันมันแน่นขนาดเนี้ย
นี่ครับการรองพื้น นะ การรองพื้นปีที่แล้วยังไม่แน่นขนาดนี้นะปีแล้วก็ว่านห้าลูกเหมือนกัน แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันแน่น ก็ได้ปรับเปลี่ยนการทำนาก็คือการรองพื้น
รองพื้น
ใช่ด้วย
เอาใบหยกรองพื้น
เอาไปยกรองพื้น
เอาใบหยกรองพื้น
ใช่ไปยกรองพื้น
แล้วแสดงว่า ไม่ว่าจะเป็นนาลอกหน้าดินถ้ารองพื้นใบหยกช่วยได้เยอะ
โอ้ได้เยอะมากเลยก็คือแปลงนี้ก็ลอกหน้าดินของปีที่แล้ว ปีที่แล้วนานานาลอก
เนี่ยนะ
เกี่ยวนาเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จ นะเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จแล้วก็ลอกตรงเนี้ยคือที่แปลงนี้มันเอาน้ำยากแต่พอได้ลอกไปตรงนี้ลอกไปประมาณ ตรงนี้ลอกไปเกือบสามร้อยเที่ยว
เนี่ยนะ
เนี่ยตรงเนี้ยลอกไปเกือบสามร้อยเที่ยว แล้วก็ อ่าปีที่แล้ว หลังจากที่ลอกไปก็ไม่คิดว่ามันจะได้แต่เราไม่ได้ลองพื้น มันก็ยังได้อ่าตรงนี้แปดไร่มันก็ยังได้ เก้าเกียนนะ มันก็ถือว่า มันก็เป็นปาฏิหาริย์สำหรับเราว่าถามใครใครก็ว่าไม่ถึงหรอกไร่ละเกียน แต่นี้มันได้ไร่เกียนกว่า
อ๋อ ใบหยกเหมือนกันรอบที่แล้ว
นายกเหมือนกัน
แต่ไม่ได้รองพื้น
ไม่ได้ลองพื้น
รอบนี้รองพื้น
รอบนี้ลองพื้น
แต่กอหนัก